ครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับสำหรับเจ้าตัว Scoopyi คันนี้นะครับขับไปแล้วดับกลางอากาศนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ หรือใช้เป็นรถรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ หรือมีอาการแบบเดียวกันก็ลองเช็คตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ เช็คตรงไหนครับเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าขับไปแล้ววูบดับกลางอากาศเองเลยนะครับ ไม่มีแต่รู้สึกว่าก่อนที่มันจะดับก็เหมือนมีอาการกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับเขาบอกอย่างนี้เนาะ ผมก็ได้เช็คอาการเบื้องต้นนะครับ ลอง เปิดสวิตช์ดูแล้วก็ฟังเสียงมีเสียงปั๊มติ๊กทำงานอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ลองทำตามคลิปผมได้เลยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดรถเพื่อนๆมีอาการวูบดับกลางอากาศเหมือนคันนี้ครับ ก็ ให้เราทำการเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็ ฟังเสียงแล้วก็ใช้หูเรา ฟังเสียงตรงนี้นะมันจะมีปั๊มติ๊กอยู่นะครับ เปิดปิดแล้วพอเราเปิดสวิตช์มันจะมีเสียงปั๊มติ๊กทำงานนะครับ แสดงว่าปั๊มติ๊กยังทำงานได้อยู่ ก็ลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทมือดู พอสตาร์ทมือแล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดก็ลองใช้เป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ ยันตัวสตาร์ทเท้านี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสตาร์ทสักประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้ว คิดว่าแรงพอที่จะติดนะครับ แต่ยังไม่ติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองมาเช็คที่ตัว หัวเทียนนะครับ นี่เหมือนคันนี้นะครับ คันนี้ผมก็ทำการคันหัวเทียนออกมาเช็คดูนะครับ ปรากฏว่า หัวเทียนก็ สีปกตินะครับ นี่นะครับ สีปกตินะครับ ก็ ในระยะ เกือบสองปีนะครับ ก็จะประมาณนี้มันถือว่าปกตินะครับ แต่ เพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมว่า ตัวเขี้ยวกับตัวที่ เป็นตัว นำกระแสไฟนะครับ เห็นไหม มันจะมีความห่างกันมากนะครับ ห่างเยอะมากเลยนะครับนี่ ดูดีๆก็สำหรับใครที่มีตัวบล็อกที่มันติดมากับตัวรถ ถ้าเกิดว่าไม่มีร้านซ่อมแถวนั้น หรือร้านขายอะไหล่หัวเทียนมาเปลี่ยนดูก็ลองใช้ขัดกับตัวพื้นครับ ขัดขัดขัดแบบนี้นะครับ พื้นถนนแบบนี้เลย ขัดขัดขัดให้มันมีพอมีสีสักนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ ใช้หัวเทียนนะครับ เคาะเคาะนะครับ เคาะตัวเขี้ยวนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เคาะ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 แบบนี้ อ่า แล้วจะเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมว่ามันจะห่างประมาณไหน เดี๋ยวผมจะแกะตัวหัวเทียนใหม่ให้เพื่อนดูเนาะ มันก็ต้องมีระยะห่างของมันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่านี่นะครับ เห็นไหมว่าเขี้ยวระหว่างกับตัวหัวเทียนใหม่กับหัวเทียนเก่านะครับ เห็นไหม ผมก็เคยทำคลิปแนวนี้ลงแล้วนะครับ แต่คันนั้นมันจะเป็นเวฟร้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ ก็มีโอกาสที่จะทำให้รถวูบแล้วก็ดับกลางอากาศได้ แล้วก็สตาร์ทติดยากหรือไม่ติดเลยนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันครับ ก็ลองทำการ ตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนตัวหัวเทียนลองดูก่อนนะครับสำหรับตัวหัวเทียนนี้ก็ทำการเคาะลงไปนะครับ นี่ อ่า นิดนึงครับเนี่ย นี่นะครับทีนี้มันก็มีความห่างของเขี้ยวอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ไม่ถึงกับห่างเยอะนะครับเหมือนเมื่อกี้นี่ครับแต่ถามว่าประสิทธิภาพมันจะดีไหมก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เรารถสตาร์ทติดแล้วก็ไปที่ร้านได้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเห็นไหมตัวเขี้ยวหัวเทียนใหม่นะครับนี่มันจะต่างกันแบบนี้ นี่ระยะใกล้เคียงกันแล้วทีนี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะทำการใส่ตัวหัวเทียนใหม่ไปดูเลยนะครับ ว่ามันจะ ติดไหมทีนี้มาดูกันครับนี่นะครับก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับได้รื้อนะครับ วาล์วรั่วนะครับ ก็แค่สงสัยนะครับ เป็นจริงได้ไงนะครับ แต่ตัวนี้แปลกนะครับที่มันรั่ว ที่ตัววาล์วไอเสียนะครับ แต่วาล์วไอดีไม่รั่วนะครับ แล้วผมก็ยังอยู่กับเจ้าตัว Scoopyi นะครับคันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ทำการ ถอดฝาวาล์วมาเช็คอยู่ดีนะครับเพราะว่าทำการเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ไม่หายนะครับทั้งที่ถอดออกยากมากนะครับ ปั๊มติ๊กก็ไม่เป็นไรหัวฉีดก็โอเคนะครับพอเปลี่ยนหัวเทียนปั๊บ ปรากฏว่ายังไม่ติดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าขับไปแล้วผ่อน ผ่อนจะหลบหลุมนะครับ ผ่อนรถผ่อนคันเร่งรถนะครับแล้วพอจะหลบหลบหลุม ปรากฏว่ารถก็ดับไปนะครับ แต่พอเปลี่ยนหัวเทียนแล้วผมก็ มาสตาร์ทดูปรากฏว่ายังไม่ติดแล้วก็ไปลองเช็คที่ตัวหัวฉีดแล้วก็ปั๊มติ๊กแรงดันปกติหัวฉีดก็ไม่มีปัญหานะครับเช็คโค้ดก็ไม่มีติดโค้ดอะไรนะครับไฟก็มาปกติเลย แล้วพอมาดู ถอดฝาดูนะครับตอนนั้น ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ทำการยก เครื่องออกจากโครงนะครับผมก็ทำการ รื้อ คาตัวโครงรถเลยนะครับมันก็ มา ถอดฝาดูปรากฏว่าฝา วาล์วไอเสียนะครับ วาล์วไอเสียก็รั่วนะครับผมก็ทำการ เช็คเอ่อทำการเช็คแล้วก็บดวาล์วไปใหม่แล้วครับคิดว่ามันจะได้นะครับก็ ไอเสียก็ทำการบดเหมือนกันนะครับ ก็เช็คดู ไม่มีการรั่วซึมทั้งไอดีและไอเสียทีนี้ ประกอบกลับเข้าไปคิดว่าจะสตาร์ทติดปรากฏว่าไม่ติดนะครับ ก็ไม่เหลืออย่างอื่นแล้วนะครับผมก็บอกลูกค้ามีแค่รื้อตัว ถอด ลูกสูบดูแค่นั้นครับ ปรากฏว่า แหวนตายนะครับ นี่นะครับ คือที่จริงแล้วผมก็ว่าจะถ่ายสาเหตุที่ รถคันนี้ไม่ติดให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ แต่มันยังไม่สตาร์ทยังไม่ติดนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่พอไล่ไปไล่มานะครับ มันก็ ต้องยกเครื่องลงนะครับ ปรากฏว่ามาดูคิดว่าน่าจะเป็นที่แหวนตายนะครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว ไส้กรองกันบ้างครับ อ่ะนี่นะครับ ตัวกรองนะครับ นี่เห็นไหมกรองอากาศ เพื่อนๆดูฝุ่นครับ ไม่ใช่ฝุ่นแล้วนะครับ นี่ดินเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้มันจะมีเป็น อ่าสังเกตมันจะเป็นคล้ายๆกับหัวอาหาร เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ เหมือนขี้หนูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะเปรียบเทียบมาเลยนะครับ นี่ด้านใน ตัวกรองอากาศนะครับ นี่นะครับ ทำเครื่องกับผมไปรถจะเข้าสองปีแล้วนะครับสองปีกว่าแล้วนะ แต่ยังไม่เปลี่ยนตัวกรองอากาศสักทีนะครับ แล้วที่บ้านผมมันก็ มีถนนนะครับ สามารถ เอาง่ายว่ายังยังมีถนนลูกรังอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ ขับไปดูไร่ดูนาดูสวนนะครับ มันก็ทำให้ มีโอกาสที่จะมีฝุ่นเข้าเยอะแบบนี้นะครับ อันนี้สองปีเลยนะครับ ก็หกร้อยกว่าวันครับ อ่า มันก็ถือว่าเยอะนะครับ เขาบอกว่าอย่างน้อยๆนะครับ ปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับ เปลี่ยน ครับผมก็เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครใช้เป็นรถ พวกหัวฉีดนะครับเอ่อ automatic นะครับ ส่วนมากมันจะชอบเป็นบ่อยนะครับ พวกเวฟร้อยสิบไปไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่พวกที่มันเป็นออโต้เหมือนที่ผมเคยบอกคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็เคยพูดไว้นะครับ ในคลิปเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยเปลี่ยนตัว ไส้กรองอากาศนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราเสียไวนะพังไวนะครับ เพราะว่าตัวฝุ่นพวกนี้นะมันจะเป็นฝุ่นละเอียดเลยนะครับ คิดดูว่า มันเข้าไปเป็น เม็ดทรายได้ขนาดนี้เป็นฝุ่นได้เยอะขนาดนี้เพียเอ่อ แล้ว เพื่อนๆคิดว่ามันจะเข้าไปในเครื่องเราเยอะขนาดไหนใช่ไหมนี่แหละครับ ลองคิดดูนะครับ แล้วตอนที่ผมทำการถอดฝานะผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูเนาะก็มันยุ่งนะครับ ผมก็พยายาม เร่งนะครับเร่งงานให้ลูกค้าปรากฏว่ามันก็ไม่หายอยู่ดีนะครับ คลิปนี้ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปเพิ่มเติมนะเพื่อนๆดู สังเกตดูว่า ตัวลูกสูบขนาดผมขัดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถอดออกมาขัดนะครับ ก็ขัดอยู่แค่หน้ามันครับ เห็นไหมว่าตัวคราบเขม่าเยอะมากครับ มาจากตัว ไอ ดี ทั้งนั้นนะครับ แล้วตัวไอเสียทำไมมันรั่วก่อน ไอ ดี ใช่ไหม เพราะว่า ตัวเขม่ามันเยอะนะครับ มันเลยทำให้ตัว ไอ ดี เอ่อตัวตัววาล์วไอเสียนะครับ มัน สามอ่าไม่ ลงไม่สนิทกับตัวบ่านะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำมันรั่วนะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เชื่ออีกนะครับ <laughs> ว่ามันมาจากที่รถคันนี้มีฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นฝุ่นเข้ากรองอากาศเยอะนะครับ มันเลยทำให้ตัวแหวน รถลูกสูบคันนี้แหวนตายได้นะครับ บางคัน ก็ถึงกับแหวนหลวมนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นแหวนตายนะครับ สังเกตดูครับ เห็นไหมว่า ตัวลูกสูบ มีความลายเยอะมากนะครับ เห็นไหม เพราะว่ามีตัวฝุ่นเข้าตัว ไอ ดี เยอะนะครับ มันเลยทำให้ มีเศษดินเศษผงเศษฝุ่นนะครับ มาทำให้ ตัวลูกสูบนะครับ แหวนหลวมง่ายนะครับ แล้วก็มี รอยเสียดสีเหมือนกับเอากระดาษทรายมาขัดนะครับ เห็นไหมว่าตัวแหวนเห็นไหม มันจะมี พวกเศษดินคราบเขม่าเกาะอยู่ตามร่องแหวนเยอะมากนะครับ มันเลยทำให้แหวนตายได้นะครับ นี่แหวนตายนะครับ อาการนี้ มันเลยไม่มีแรงอัดนะครับ ครับก็นะครับผมก็สุดท้ายก็จบงานครับ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนลูกสูบไปเรียบร้อยครับ นี่เลยครับ ก็นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เช็คนะครับ ที่กลัวจะเป็นเหมือนคันนี้ก็อย่าลืมไปเช็คดูนะครับ ว่าท่านทำการเปลี่ยนตัวไส้กรองหรือยัง หรือว่าเป่าหรือยังนะครับ ถ้าใครใช้เป็นพวก ที่เป็น automatic นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูครับ ว่ามันจะติดไหมทีนี้ โอเคนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าใครเจอปัญหานี้เอ่อนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เช็คดูได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ลองพื้นๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปเจาะลงที่ตัวลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเจ้าตัวรถนะ เพราะว่า มัน ก็หลายอย่างนะครับ หลายจุดเหมือนกันนะครับ เอ่อมีเพื่อนๆบางท่านนะครับที่ เห็นคลิปผมแล้วได้ดูแล้วก็อยากลองเช็คดูเองแล้วปรากฏว่าลองเช็คตามคลิปแล้วมันยังไม่หายนะครับ ก็ได้สอบถามกันเข้ามา อ่าสิ่งไหนที่ผมสามารถช่วยได้ก็ก็จะตอบให้นะครับ แต่สำหรับ เคสไหนที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาแล้ว ผมไม่สามารถให้คำตอบได้ อันนี้ก็ขออภัยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจะบอกให้ไปไล่มันก็ ยังไงเรามันพูดยากนะครับ เพราะว่าการไล่รถของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมสื่อสารไปอีกอย่างหนึ่งแล้วเพื่อนๆไม่เข้าใจมันอันนี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ทางที่ดีถ้าเกิดว่ามันเกินกว่าแรงเราที่เราจะทำได้แล้วก็ แนะนำให้ไปที่ร้านใกล้บ้านหรือ เป็นที่ศูนย์ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ก็อยากจะช่วยแล้วก็อยากจะให้มันจบทุกคันนะครับที่สอบถามกันเข้ามา แต่ถ้าคันไหนที่ช่วยได้ ผมก็ดีใจครับ <laughs> แต่คันไหนช่วยไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง อามอส Racing ด้วยครับ